เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นเรื่องของการจัดงานสงกรานต์วันนี้คณะรัฐมนตรีเขาไม่ห้ามจัดงานสงกรานต์นะครับแต่แนะนำหลีกเลี่ยงงานลื่นเริงเล่นสาดน้ำและให้ไปจัดงานแบบดั้งเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันครับนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้เปิดเผยภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าได้รับคำแนะนำจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้กระทรวงวัฒนธรรมจัดทำคำแนะนำในการจัดงานประเพณีสงกรานต์โดยให้ขึ้นกับความพร้อมของแต่ละพื้นที่และให้ปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดเช่นการคัดกรองผู้ป่วยการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายตามหลักสุขอนามัยซึ่งในหลายจังหวัดได้ยกเลิกการจัดงานประเพณีสงกรานต์กว่า 50% เช่นชลบุรีขอนแก่นกรุงเทพ รัฐบาลและกระทรวงวัฒนธรรมไม่ได้สั่งงด เพราะเข้าใจว่าเป็นประเพณีวัฒนธรรมมีมาอย่างยาวนานรัฐบาลจึงให้ออกเป็นข้อแนะนำหากมีการจัดงานซึ่งไม่ได้ห้ามแต่ให้จัดอยู่บนพื้นฐานการเตรียมความพร้อมด้านสาธารณสุขโดยให้แต่ละพื้นที่มีการประเมินความเสี่ยงเนื่องจากยังอยู่ในสถานการณ์แพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับโดยกระทรวงวัฒนธรรมจะมีการออกคำแนะนำให้สำหรับการจัดงานสงกรานต์แบบปิดก็คือให้ปีนี้เป็นสงกรานต์ในบ้านเป็นประเพณีแบบดั้งเดิมที่สรงน้ำพระพุทธรูปในบ้านรดน้ำขอพรพ่อแม่หรือผู้อาวุโสในบ้านและให้หลีกเลี่ยงงานรื่นเริงมหรสพซึ่งปีนี้คิดว่ามีการจัดงานน้อยมากนะครับอยากให้ประชาชนคิดถึงประเพณีสงกรานต์ดั้งเดิมเป็นหลักส่วนวัดวาอารามสถานที่ใดมีความพร้อมจัดงานเทศกาลไม่ได้มีข้อห้ามแต่จะต้องประเมินความเสี่ยงและมีมาตรการป้องกันเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดทั้งนี้หากพื้นที่ที่จะจัดเทศกาลเช่นต่างจังหวัดให้แจ้งผู้ว่าราชการจังหวัดหรือระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดงานเองขึ้นกับการประเมินความพร้อมของแต่ละผู้บริหารหน่วยงานเพราะกระทรวงวัฒนธรรมเข้าใจถึงความละเอียดอ่อนของประเพณีรวมถึงกิจกรรมอื่นๆที่มีขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนเช่นงานแต่งงานบวชให้อยู่ในเกณฑ์เฝ้าระวังของกระทรวงสาธารณสุขและนี่ก็เป็นการกล่าวของนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับซึ่งได้เปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีวันนี้เนี่ยนะครับเขาไม่ห้ามในการจัดงานสงกรานต์แต่การจัดงานจะต้องประเมินความเสี่ยงและมีมาตรการป้องกันเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดนะครับ ครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควรสำหรับท่านที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสารกับเราในคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ